มีผู้เล่นเพียง สิบ คนในฟุตบอลโลกเท่านั้นที่มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งร้อย ล้าน euro ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลต้องการจะคว้ามาร่วมทีม ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลมีความสุขกับโชคชะตาที่แตกต่างกันในฤดูกาลนี้ แต่ทั้งคู่ดูพร้อมสำหรับช่วงซัมเมอร์ที่วุ่นวายในตลาดซื้อขายนักเตะ Erik ten Hag ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนับตั้งแต่เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว พัฒนาผลงานให้ทีมของเขายุติความแห้งแล้งจากถ้วยรางวัลถึง เจ็ด ปี อย่างไรก็ตาม หากผลงานล่าสุดของยูไนเต็ดเช่น เกมที่แพ้นิวคาสเซิลสองประตูต่อศูนย์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา จำเป็นต้องมีการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ ลิเวอร์พูลคุ้นเคยกับการต่อสู้เพื่อแชมป์พรีเมียร์ลีกภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อป แต่พวกเขาประสบปัญหาอย่างมากในฤดูกาลนี้ ฟอร์มนอกบ้านอันย่ำแย่ของหงส์แดงทำให้เขารั้งอันดับ แปด ของตาราง โดยคล็อปให้คำมั่นสัญญากับแฟนบอลว่าจะสร้างทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึง มาติดตามดูครับว่าผู้เล่นที่มีข่าวเชื่อมโยงกับยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลที่มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งร้อย ล้าน euro ที่ตกเป็นเป้าหมายในการดึงมาร่วมทีม จะมีใครบ้างนะครับ หนึ่ง คีแลน เอ็มบัปเป้ กองหน้าปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่อันดับต้นๆ โดยมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้าน euro หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์ กองหน้าชาวฝรั่งเศสเซ็นสัญญาฉบับใหม่ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อไม่ถึงปีที่ผ่านมา แต่ฤดูกาลนี้มีรายงานว่าเขาไม่มีความสุข คีแลน เอ็มบัปเป้ เป็นผู้เล่นที่มีมูลค่าสูงสุดในโลกฟุตบอลในขณะนี้ เอ็มบัปเป้เคยพูดคุยกับลิเวอร์พูลในอดีต แต่ดูเหมือนว่าไม่น่าเป็นไปได้ที่ฝ่ายของคล็อปจะอยู่ในฐานะที่จะสามารถเซ็นสัญญากับเขาได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ สอง อีริก ฮาแลนด์ เครื่องจักรทำประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เจ้าของค่าตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้าน euro หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านปอนด์ แต่มีโอกาสน้อยมากที่นักเตะวัย ยี่สิบสอง จะย้ายมาร่วมทีม เพราะเขาสามารถทำประตูได้อีกมากมายที่ซิตี้ ทำให้โอกาสในการที่จะคว้าตัวเขามาร่วมทีมเปอร์เซ็นต์แทบเป็นศูนย์ สาม จูด เบลลิงแฮม มิดฟิลด์ตัวรุกชาวอังกฤษ ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับการย้ายไปแอนฟิลด์ แต่ลิเวอร์พูลอาจจะต้องจ่ายเงินอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน euro หรือ หนึ่งร้อยสี่ ล้านปอนด์ เพื่อเซ็นสัญญากับเขาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ยังมีเรอัลมาดริด ซิตี้ และยูไนเต็ด ให้ความสนใจในตัวนักเตะวัย สิบเก้า ปี และโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะไม่ได้ไป uefa แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า อาจจะนับรวมเป็นโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะหมดโอกาสในการคว้าตัวเขา ห้า เวนิซิอุส จูเนียร์ ปีกของเรอัลมาดริด นักเตะคนนี้ก็มีมูลค่าสูงเช่นเดียวกัน หลังจากที่พิสูจน์แล้วว่ามีบทบาทสำคัญในลาลิก้าและแชมเปี้ยนลีก ช่วยให้เรอัลมาดริดยังโดดเด่นในเวทียุโรปและในลีก หก จามาล มูเซล่า ดาวรุ่งของไบเยิร์นมิวนิก ค่าตัว หนึ่งร้อยสิบ ล้าน euro หรือ เก้าสิบหก ล้านปอนด์ ซึ่งนับเป็นการก้าวขึ้นมาสู่การเป็นดาราที่โดดเด่นในช่วง สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาของดาวรุ่งเยอรมัน เจ็ด ซาก้า แปด ฟิลโฟเดน ดาวรุ่งชาวอังกฤษที่ต้องบอกว่าผลงานยอดเยี่ยมสม่ำเสมอ ไม่น่าแปลกใจเลยเมื่อพิจารณาจากพรสวรรค์อันยอดเยี่ยมของพวกเขา ซาก้าของอาร์เซนอลจะเป็นคู่แข่งสำหรับ พี เอฟ เอ Player of the Year ในขณะที่โฟเดนกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาหลังจากเสร็จศึกฟุตบอลโลก อันดับ เก้า คงหนีไม่พ้น เวกเตอร์ โอซิมเฮน กองหน้านาโปลี ซึ่งมีมูลค่า หนึ่งร้อย ล้าน euro หรือ แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ และโอซิมเฮนคือเป้าหมายหลักของยูไนเต็ด ในขณะที่อันดับ สิบ แฮร์รี่ เคน คือเป้าหมายหลักที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องการคว้าตัวมาเป็นผู้เล่นของผีแดงเป็นอย่างมาก แต่ก็มีโอซิมเฮนวัย ยี่สิบสี่ ปี เป็นทางเลือกระยะยาวเช่นกัน อย่างไรก็ตาม หลังจากการยิงไป ยี่สิบเก้า ประตูจาก สามสิบสี่ เกมในทุกรายการในฤดูกาลนี้ นาโปลีอาจต้องการเงินมากกว่า แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือ หนึ่งร้อย ล้าน euro เอ็มบัปเป้ ฮาแลนด์ จูด เบลลิงแฮม เวนิซิอุส จูเนียร์ มูเซล่า ซาก้า ฟิลโฟเดน โอซิมเฮน หรือแฮร์รี่ เคน นักเตะระดับค่าตัว หนึ่งร้อย ล้าน euro คนไหน ตอบโจทย์แฟนผีแฟนหงส์ที่ต้องการได้มาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่จะมาถึงนี้ ถามใจคุณดู